ใครที่ดูจากคลิปผมนี้แล้วกันดูจากคลิปผมเนี่ยผมเปลี่ยนยางให้นะท่านผู้ชมนะออกรถภายในเดือนนี้นะขับฟรีสามเดือนเลยนะครับท่านผู้ชมขับฟรีสามเดือนเลยไฟตัดหมอกให้นะครับคิ้วกันศาสตร์ให้อ่าใครที่ดูจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมกว้างมากเลยท่านผู้ชมนี่ ตัวผม ตัวผมเนี่ยเข้าไปนอนได้เลยนะเห็นไหม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตปาทาโร่ศูนย์แปดศูนย์สี่แปดหกหกห้าเก้าแปดนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตปาทาโร่นะครับจะเอารถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับสีเทาคันนี้นะครับมานำเสนอนะครับเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้มีดีอย่างไรบ้างนะครับแล้วโดดเด่นตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมไฟใหญ่หน้าจะเป็นหลอด ไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะออกแบบมาได้ลงตัวเรียวๆเลยครับเรียวๆนะครับกระจังหน้าเป็นไงล่ะติดกับกันชนนะครับตรงนี้เห็นไหม มันติดกับกันชนแล้วแล้วก็มีคิ้วโครเมียมมาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะไม่แยกจากกันชนนะครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยตรงนี้นะเห็นไหมแล้วก็จะมีนะครับตะแกรงนะครับดำนะครับในกันชนเห็นไหมตรงนี้ชิ้นนี้จะแยกกับกันชนนะครับตรงนี้นะแล้วตัวนี้นะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเขาจะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้แล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกมาให้นะครับนะตัวนี้นะสวยอะสีก็ดูแล้วสีก็โอเคเลยครับเต็มร้อย ด้านข้างนะครับด้านข้างเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ด้านข้างนี่ยางเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กโตโยต้านะครับเป็นยางขอบสิบห้านะครับท่านผู้ชมหนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ยางนะครับยางเป็นยางปีสองพันสิบแปดนะครับใช้ได้อีกนิดนึงนะครับแต่ดูโดยรวมๆแล้วครับต้องเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนอ่ะใครที่ดูจากคลิปผมนี้แล้วกันดูจากคลิปผมเนี่ยผมเปลี่ยนยางให้นะท่านผู้ชมนะ ด้านข้างมากันเลยนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นตัว E นะครับเขาไฟเลี้ยวของเขาก็อยู่ที่บังโคลนหน้าซ้ายขวานะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้าเป็นรุ่นท็อปๆหน่อยตัวตรงตัว G เขาจะเป็นไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนะครับตรงนี้นะ ผมบอกเลยตัวนี้อ่ะติดฟิล์มดำมาหกสิบรอบคันมาให้ท่านผู้ชมนะไม่มีคิ้วกันสาดนะครับไม่มีคิ้วกันสาดนะครับเอางี้ดีกว่าจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมไปเลย ใครที่ดูจากคลิปผมนี่นะครับหนึ่งเลยเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้นะครับเป็นยางปีใหม่ขึ้นให้ที่เป็นดอกพร้อมใช้งานไม่แตกลายงาให้ไฟตัดหมอกให้นะครับคิ้วกันสาดให้อ่าใครที่ดูจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมดูทริคในการดูรถของผมนะวันนี้ จัดจุกๆสำหรับคันนี้เลยครับจัดจุกๆให้เลยครับนี่ครับเม็ดอาร์คนี่ครับสวยๆครับเรียงเม็ด เรียงเม็ดเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยนะท่านผู้ชม ใครที่ซื้อรถกับผมไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยากมีปัญหาท่านผู้ชมอ่าซื้อไปแล้วเดี๋ยวรถมันพังไม่เอาเฮ้ยทำไมซื้อรถราคานี้แพงอย่างนี้ไม่มีการเก็บงานให้เลยอ้าวซื้อกับผมเดี๋ยวผมเก็บงานให้อันไหนที่ผมเห็นแล้วมันสะดุดหูสะดุดตาเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เท่านั้นอ่านี่มาดูเลยเม็ดอาร์คของผม สวยงามเลยนี่ฮะอ่า ครับผมอ่าเป็นไงล่ะสวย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 พร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนี่ฮะ ผมบอกเลยครับระบบนะครับระบบเบรกครับเป็นระบบดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเป็น drum นะครับนี่ดูนะครับ ดูตรงนี้ครับโช้คเชิร์กนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเลยครับตรงนี้ เนี่ยเนี่ยมาดูนี่มาดูนี่เนี่ยลืมให้ดูโช้คครับผม นี่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม โช้คนี่เป็นโช้ค standard นะโช้คติดรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ช่วงลงช่วงล่างดีแน่นอนไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับมา ด้านท้ายนะด้านท้ายท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นไฟท้ายชิ้นเดียวเป็นไงล่ะครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับตรงนี้ที่ติดกับตัวถังเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นตัว E ไม่มี park sensor มาให้นะครับแต่เขามี ไฟทับทิมซ้ายขวามาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าด้านท้ายของเขาก็จะมีพวกโลโก้ต่างๆครับ Vios สัญลักษณ์โตโยต้ารุ่น E อันนี้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะเห็นไหมสวยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายกันเลยแป๊บนึงนะแล้วค่อยไปวนด้านข้างกันเดี๋ยวเปิดท้ายดู นี่ครับผมนี่ด้านท้ายครับผมบอกเลยว่า อย่างกว้างอ่าฮะเป็นไงอย่างกว้างเลยกว้างมากเลยท่านผู้ชมนี่ ตัวผม ตัวผมเนี่ยเข้าไปนอนได้เลยเห็นไหม เฮ้ยมันกว้างเยอะเลยครับผมอุ้ย อ่า อ้วนก็อย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมนะอ้วนก็อย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมนะอ้วนก็อย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าผมเข้าไปนอนใน ห้องเก็บสัมภาระแล้วนะว่าอืมว่านอนได้เลยอ่ะมันกว้างมันขวางมากเลยครับท่านผู้ชมนะนี่ด้านท้ายก็ดูกันยังไงดูกันที่หัวน็อตนี่ครับหัวน็อตบานพับฝาท้ายนี่ไม่มีขยับเลยเป็นไงครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้ก็มีอีกชั้นนึงอ่ะอันนี้คือเม็ดอาร์คของมันนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่สวยๆเลยครับรถมันเดิมๆเลยครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ แล้วครับเนี่ยอ่ะตรงนี้ฮะ ยางอะไหล่ก็เป็นยางอะไหล่เดิมๆนะครับที่ติดรถมาเห็นไหมเครื่องมือครบอ่ะเครื่องมือครบเลยครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเฮ้ยแม่งคันนี้แม่งโอเคนะโอเคเลยนะตรงนี้อ่ะเรามาดูนี่เลยก่อนที่เราจะไปดูภายในดูห้องเครื่องทดลองขับรถดูรอบคันก่อนนะตรงนี้ดูเม็ดอาร์คของผมนี่เห็นไหม สวยงามครับผมรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมบอกเลยแต่รถมีการเก็บงานตรงนี้บอกว่า เก็บสีเก็บรอยขีดข่วนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมกล้าการันตีรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่ใดๆแน่นอนนะครับท่านผู้ชม นี่อ่ะ ปึ๊บโอ้โหสวยอ่ะ ผมบอกเลยนะอ่า นี่แผงประตู รถปี สองพันสิบสาม แผงประตูนี่ครับ กิ๊บกิ๊บเลยไม่เป็นรอยไม่ช้ำด้วยนะเป็นไง ผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้นะท่านผู้ชมนะ อ่าเป็นไงผมพาท่านผู้ชมดูทริคนะครับดูสีรถดูเม็ดอาร์คดูด้านท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องว่าครับว่าภายในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันป่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าท่านผู้ชมรับชมกันนะครับแป๊บนึงนะอ่านี่ หู เปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วตกใจเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห รถปีสองพันสิบสามนะครับดูเลยครับท่านผู้ชมนี่ คานนี่คานเดิมเลยคานเดิมๆเลย แก้มนี่ครับน็อตแก้มเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงมีขยับนะครับแต่ขยับนี้ไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมๆเลยครับบางๆเลยครับท่านผู้ชมบางๆเลยนะ ตรงนี้โอ้โห ที่มาร์ก จากศูนย์โตโยต้ายังอยู่ตำแหน่งเดิม โอ้คันนี้ผมผมบอกเลยท่านท่านผู้ชมนะ ใครที่สนใจ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับแล้ว อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ หรือนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่สะดวกมานะครับท่านผู้ชมสามารถโทรมาติดต่อนะครับแล้วก็ ให้ผมขับรถไปให้ท่านผู้ชมดูถึงบ้านได้นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เอาง่ายว่าเราดูกันอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อครับแต่ใจผมอยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับนะผมบอกเลยว่าแล้วอีกอย่างครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับออกรถภายในเดือนนี้แล้วขับฟรีสามเดือนเลยนะครับท่านผู้ชมขับฟรีสามเดือนเลยแล้วนะครับที่ผมบอกไปไฟตัดหมอกนะครับยางเปอร์เซ็นต์นะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับถ้าใครอยากได้นะครับรถคันนี้นะครับติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยนะครับดูจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่ไปซื้อรถกับเซลล์คนอื่นแล้วไปเอาคำพูดโปรโมชั่นที่ผมให้นี้เขาไม่ให้นะครับผมบอกเลย ต้องซื้อรถกับผมเท่านั้นถึงจะได้ตรงนี้นะครับอ่าเป็นไงล่ะ คำพูดนี้นะครับท่านผู้ชมฟังไว้เลยนะครับได้แน่นอนทั้งไฟตัดหมอกทั้งยางเปอร์เซ็นต์ทั้งคิ้วกันศาสตร์ได้แน่นอนนะครับตรงนี้นะไป่ะเราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารว่าเข้าไปในห้องโดยสารแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเราไปรับชมกันไป ครับท่านผู้ชมนี่ผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับแล้วผมก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร ของรถ Toyota Vios คันนี้นะครับผมบอกเลยนะภายในของเขานะเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนี่เห็นไหมตัดกันด้วยด้ายน้ำเงินเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมสวยๆเลย ปีกของเบาะนะครับ ไม่ยุบนะครับนะครับ ปีกของพนักเท้าพนักพิงนะครับ เป็นไงท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีปีกนะครับรองรับรูปร่างของเรานะครับ save ตัวเองนะครับ save ตัวของผู้โดยสารและคนขับนะครับ ไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ ตรงนี้นะมันเกิดก็บล็อกไว้นะครับท่านผู้ชมนะ safety ในการขับขี่นะครับ แล้วด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เห็นไหมเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเลยนี่ตรงนี้พวงมาลัยสามก้าน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ตรงนี้ safety ก็มี เอส อาร์ เอส Airbag มาเห็นไหม อ่าแต่ดังนะครับ แล้วพวกระบบเครื่องเสียงต่างๆ ก็เป็นเครื่องเสียง standard ติดรถนะครับ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ ซี ดี ได้ครับ ดี วี ดี ได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาครบเลยครับตรงนี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะมีอะไรบ้างมีพนักทับแขนนะครับ พนักทับแขน ช่องวางแก้วมาให้นะครับ ตรงนี้ช่องเสียบ power outlet นะครับ ตรงนี้นะสวยๆเลยแอร์นะครับระบบแอร์ก็มีหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องทั้งหมดสี่ช่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโครเมียมนะครับ สวยๆเลยสวยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับ ระบบไฟนะครับติดทุกดวงนะครับ ม่านบังแดดสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ม่านบังแดดสวยๆเลยตรงนี้อ่า ตรงนี้ครับผมของคนขับมีกระจกด้วยเห็นไหมคนขับมีกระจกด้วย ผ้าหลังคาใหม่ๆกิ๊บๆเลยใหม่ๆกิ๊บๆเลยท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ กระจกนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนี่ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร แถวที่สองของรถคันนี้นะครับ ของ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ เข้ามาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าความรู้สึกของผมนะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย เอาง่ายๆว่าเข้ามานั่งแล้วรู้สึกดีอ่ะง่ายๆนะ headroom ผมเหลือๆเลยครับ legroom ผมเหลือๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เข้ามานั่งแล้วนะครับ วิสัยทัศน์เรื่องการมองเห็นต่างๆ ดีมากอ่าง่าย ๆ เลยว่าดีมากนะครับ แล้วก็นี่ฮะช่องใส่เอกสารนะครับ มีทั้งสองช่องเลย ช่องวางแก้วด้านหลังก็มีนะครับ มีมือจับนะครับหน้าตรงนี้มือจับซ้ายขวามาให้ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยแม่งโอเคอ่ะโอเคเลยโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่กำลังหารถ ครอบครัวนะครับ หรือว่ารถซีดานอ่ารถซีดาน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสาม นะครับ เซลอาร์แนะนำคันนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันนะครับ มันน่าใช้งานมันตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ผมเปิดไต่เลยครับ ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อน เจ็ดพัน บาทฟรีดาวน์นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะ เดี๋ยวเรา ไปทดลองขับรถดีกว่านะครับว่าเฮ้ยเครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไร นะ ไปเดี๋ยวไปทดลองขับรถกันเลยมัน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  ครับท่านผู้ชมนะ ก่อนที่จะไปทดลองขับรถกันนะครับ เดี๋ยวเรานี่ครับ มาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่าท่านผู้ชมชอบพวงมาลัยต่ำชอบพวงมาลัยสูงนะครับ ปรับได้ตามอัธยาศัยของตัวเองเลยครับนี่ครับ แต่ผมชอบขับในระดับสายตานะครับ ผมก็จะเอาขึ้นมาระดับนี้แล้วผมก็จะล็อกล็อกพวงมาลัยเลย ตัวนี้มันจะปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม ไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถนะครับ อ่านี่ปึ๊บอ่าเดี๋ยวคาด belt ไว้คาด belt ด้วยเพราะเดี๋ยวมันร้องปิ๊บปิ๊บอ่ะมันเป็น safety อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะก่อนขับรถเราต้องจัดสรีระแล้วก็คาดบงคาด belt ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวทดลองขับรถกันเลยรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ย ปีมันปีกลางๆนะครับรถประมาณเก้าปีนะครับท่านผู้ชมรถเก้าปีอยู่ในสภาพนี้ที่ผมมาทำคลิปนี่ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเลยตรงนี้ ออกป้ายแดงประมาณหกแสนกว่าบาทนะตอนนี้นะแต่เรามา ขายเป็นรถมือสองก็ราคาก็จะหายไปครึ่งนึง ตรงนี้ครับท่านผู้ชมอ่ะเห็นปะ ลองเลย ตรงนี้ครับบอกเลยคันนี้ มีท่อมานะครับท่อนี่ทุ้มๆเลยเพาะๆเลย นี่ครับท่านผู้ชมนี่ผมเกียร์นี่เปลี่ยนปกติเลยนี่ดูช่วงล่างครับผม เป็นไงล่ะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าโดดคอสะพานไม่มีดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมครับผมบอกเลยว่านะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากเลยครับท่านผู้ชม สรุปกันง่ายๆเลยครับรถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับท่านผู้ชมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไอ้พวกยางนะครับหรือว่าพวกคิ้วกันศาสตร์พวกไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมเลยใครที่สนใจใครที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้โปรโมชั่นนี้ย้ำใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้ต้องดูคลิปผมแล้วก็ติดต่อช่องทางการติดต่อของผมอ่ะอยู่ด้านล่างเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมเอามาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวไปฟังราคากันเลยไป ครับเป็นไงนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับถึงยางจะหมดสภาพนะครับแต่ผมเปลี่ยนให้แน่นอนผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่ายางมันจะมีเสียงดังหน่อยเพราะยางหมดสภาพนะครับแต่เครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างดีตรงนี้ผมบอกเลยกล้าการันตีรถมันพร้อมขายนะครับตรงนี้นะเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับเปิดตัวนะครับเปิดตัวที่บิ๊กคาร์ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำว่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตเลยโปรโมชั่นได้ตามที่เซลล์อาร์ตพูดไปในคลิปนะครับอ่า ก่อนที่จะจบคลิปนี้อ่าผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคอยติดตามเซลล์อาร์ตว่าคลิปหน้าเซลล์อาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอและก็มีโปรโมชั่นดีๆอะไรให้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เซลล์อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ